สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆครับในคลิปนี้หลังจากที่มีทหารของเรานะครับได้เสียขาไปอีกหนึ่งข้างคนที่เจ็ดแล้วนะครับขาที่เจ็ดแล้วเนี่ยทางเขมรก็มีความเคลื่อนไหวพอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมนะครับความเคลื่อนไหวของทางเขมรเนี่ยเอาไปไว้ในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับในคลิปนี้เนี่ยอยากจะพาเพื่อนๆไปผ่อนคลายนะครับความตึงเครียดในระหว่างนี้ซะหน่อยนะครับนักวิเคราะห์ชาวเขมรคนเดิมเพื่อนๆจำได้ใช่ไหมครับที่เขาเคยมาวิเคราะห์เรื่องการปิดด่านให้กับทุกคนได้รับฟังกันทุกคนก็ ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างได้ประโยชน์บ้างไม่ได้ประโยชน์บ้างอันนี้ก็คงแล้วแต่ใครจะตีความไปแต่ละอย่างนะครับแต่ว่าในส่วนของวันนี้เนี่ยนักวิเคราะห์คนเดิมเขมรคนนี้แหละนะครับเขามาวิเคราะห์ในส่วนของน้ำท่วมนะครับที่กำลังจะท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเราโดยเฉพาะในส่วนของโบราณสถานนะครับเขาก็ได้ออกมาเขาเป็นคนที่ติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็เลยพยายามออกมาพูดว่าเออมันมีสิ่งไหนสิ่งใดนะครับในส่วนที่เขาวิเคราะห์เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาพูดถึงอะไรบ้างแต่รู้แหละว่าพูดถึงน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นลองฟังดูหน่อยก็แล้วกันว่าเป็นอย่างไรบ้างครับเชิญรับฟังครับ
เออ วันนี้ก็วันที่สิบวันจันทร์ เดือนสิบเอ็ดใช่ป่ะ ได้ข่าวว่า น้ำจะท่วมกรุงเทพใกล้จะถล่มแล้วแล้วก็ไอ้พวกเสียม มันกำลังจะทำพิธีบวงสรวง ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรหรอกเขาฟังไม่รู้เรื่องเป็นภาษาเขมรก็คือภาษาคอมที่เราที่ข้างเขมรเขาพูดกันทุกวัน มันก็พูดไม่เป็นไงแต่มันก็ว่า คอยคอมคอมไม่ใช่เขมรก็แล้วแต่ และคอมก็เป็นของไทยเออเป็นของไทยและไทยเวลาทำพิธีก็พูดไม่ถูก <laughs> เวลาเห็นไอ้เห็นประเทศไทยเขาก็ท่วมอ่ะ ไอ้พวกไตกับไอ้พวกไอ้กอกบฏชาติไอ้ไอ้สิรินกอกบฏอ่ะ เห็นไอ้พวกนั้น แบบทรมานยิ่งทรมานกูก็ยิ่งชอบใจ <laughs> เออมันแบบมันเป็นเวรเป็นกรรม บอกแล้วว่าปราสาทโบราณของคอมของเขมรน่ะ ที่อยู่แผ่นดินทั้งนั้นแหละถ้ามึงทำลายแค่ชิ้นเดียว ใช่ไหมเจอทุกปีทุกปี <laughs> แล้วก็มึงหวังเป็นปีก็มันจะต้องมีแล้วน้ำท่วมอ่ะก็น้ำท่วมไป กูไม่เที่ยงกับไอ้พวกมึงหรอก <laughs> แล้วประเทศกูก็ก็ท่วมนี่ แม่ง ท่วมไหมมึงดูเลยไหม แหงจิบหายเลยหาน้ำทำน้ำไม่ได้ <laughs> ประเทศกูท่วมแล้วกูใกล้จะตายแล้ว <laughs> กินมือมือ มือละวันละเวนโอ้ย เดินไปไหนก็ได้ ไม่มีน้ำติดมือติดเท้าเลยวะ อืมบางทีก็ไปซื้อน้ำเขาได้ <laughs> สุบใส่ทุ่งนา อืมก็อินชาแล้วปีหน้าน่าจะเยอะนะเสียมคอยเยอะกว่านี่แบบ คุ้นเลยเป็นซองเท้าไปเลยมันดีกว่า คอยปีหน้าเป็นซองเท้าไปเสียม อืม เพราะว่าปากผู้เมืองแบบปาก บิดปากเบี้ยวพูดไม่ทุ่งมากระพูดไม่ตรงกับใจ <laughs> เออลักขโมยของเขมรเลยเฮ้ยเขมรลักขโมยกลับไปกลับหางเอากลับหัวกลับหาง เดี๋ยวเลยให้หัวให้หางให้ทั้งหมดแหละทั้งหัวทั้งหางให้แต่ไปมึงหมดเลย <laughs> ท่วมแล้วจุ่มแล้วกรุงเทพใกล้จะถล่มแล้วเมือง <laughs> เอ้ย กูกำลังจะเสียใจ <laughs> ร้องไห้ยังไง ไอ้ซีมึงตายยัง เลยก็ไอ้ไอ้ไอ้สรินกูไอ้สรินไอ้พวกกบฏชาติ <laughs> เป็นยังไงแล้วมันจะตายหมดหรือยังอ่ะ <laughs> เอ้ยกูเสียใจเลย
เอาละครับเพื่อนๆนั่นก็คือสิ่งที่เขาพูดนะครับเรื่องเกี่ยวกับ น้ำท่วมที่กำลังจะท่วมจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยเฉพาะโบราณสถานนะครับที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างติดตามข่าวสารบ้านเมืองเหมือนกันแล้วก็เขาก็พยายามบอกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นวัดของขอมต่อให้ไทยเราเองเนี่ยไม่ได้บอกว่าขอมเป็นเขมรก็แล้วแต่นะครับเขาไม่สนใจนะครับเพราะว่าเขมรกับขอมก็คือชนชั้นเดียวกันนั่นเองนะครับอันนี้ผมก็พยายามอยากจะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันในส่วนของเรื่องราวนะครับที่ไทยเรานั้นนะครับได้มีการยุตินะครับปฏิญญาสันติภาพเอาไว้นั้นเน่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับผมบอกเลยแล้วก็เดี๋ยวเราคอยดูนะครับว่าทางรัฐบาลและก็ทหารของเราเนี่ยจะมีมาตรการใดๆต่อไปนะครับที่เราจะมีการตอบโต้ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือประท้วงนะครับในส่วนของที่ไทยเรานั้นไม่ได้มีทุ่นระเบิดอยู่ในมือนะครับเราไม่เคยซื้อทุ่นระเบิดเลยหลังจากสงครามโลกที่ผ่านมานะครับแล้วเราก็กวาดล้างทุ่นระเบิดในประเทศไทยนะออกไปหมดแล้วตามแนวชายแดนนะครับที่เขมรมันเคยมีมาเราก็มีการกำจัดทิ้งไปหมดตาม สนธิสัญญาออตตาวานะครับเราก็ไม่เคยใช้อีกเลยเพราะฉะนั้นแล้วการที่มีวัตถุระเบิดโดยเฉพาะทุ่นระเบิดอยู่ในมือเนี่ยมันไม่ใช่ของเราอย่างแน่นอนครับจะวางใหม่วางเก่ามันก็คือของเขมรครับ ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในสิ่งที่เขมรมันอ้างเนี่ยมันก็อ้างไปเรื่อยเพื่อที่จะมีการตอดเล็กตอดน้อยกับไทยนะครับเพื่อยั่วยุให้ไทยนั้นลงมือเสียทีแต่ผมเชื่อว่ามาตรการของไทยที่เขากำลังจะทำต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการยั่วยุกลับแล้วสุดท้ายแล้วนะครับเขมรจะไม่มีทางออกอื่นจนกระทั่ง มันน่ะจะตายน้ำตื้นของมันเองก็คือมันจะทำการโจมตีไทยก่อนอย่างแน่นอนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งนี้แหละเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมานะครับเราก็สามารถที่จะยึดเอาผืนแผ่นดินหรือว่าโบราณสถานของเราคืนได้หมดทุกตารางนิ้วอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคอยดูกันต่อนะครับเห็นว่ามีการตอบโต้ออกมาจากทางรัฐบาลของทางกัมพูชาแล้วเนี่ยเดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆมาติดตามกันว่ามันตอบโต้เป็นอย่างไรเพราะว่ามันตอบโต้ออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นหนังสืออย่างเป็นทางการเลยนะเป็นแถลงการที่นำออกมาตอนนี้ผมกำลังแปลอยู่นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆมารอฟังในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรฟังออกฟังไม่ออกยังไงช่วยรบกวนคอมเมนต์มาหน่อยกันแล้วกันนะครับในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ